คือมันมีข่าวลือนะ ว่าประชาธิปัตย์ส่งชื่อแล้วอ่ะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงเพราะ พรรคเขายังไม่มีมติเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
อย่างเมื่อวานนี้รองหัวหน้าประชาธิปัตย์นราพัฒน์แก้วทอง ก็ยืนยันนะครับทุกผู้ชม พรรคยังไม่ได้เชิญประชุมเลยเนี่ย
กรรมการบริหารพรรคกับสสพรรคยังไม่มีการประชุมนะคะ
ข้อบังคับพรรคเนี่ยกำหนดให้ชัดเจนเลยว่าถ้ามีเทียบเชิญต้องหรือมีข้อเสนออะไรเนี่ย
จะต้องเข้าที่ประชุมกรรมการบริหารพรรคก่อน
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนหน้าเนี่ยมอบหมายให้คุณเฉลิมชัยศรีอ่อนอันนี้คุณนราพัฒน์ไม่ได้พูดผมเติมให้ว่า เป็นผู้ติดต่อทาบทามหรือจะรับเทียบเชิญ แต่ถ้ายังไม่เรียกประชุมก็แปลว่ายังไม่มีไหม และชื่อเนี่ยไปยังไง
ค่ะ
ตามที่มีกระแสข่าวอันนี้ต้องตามดูกันต่อ ขณะเดียวกัน ประเด็นนี้ คุณสมชัยศรีสุทธิยากร อันนี้ ขนาดตั้งรัฐบาลยังจะโดนจริยธรรมเลยเนี่ย
อืม
คุณสมชัยชื่อไปดีกกตเนี่ยน้องใบ
บอกว่าตามพรปว่าด้วยพรรคการเมืองและข้อบังคับพรรคการเมืองการเสนอชื่อบุคคลเป็นรัฐมนตรีต้องทำอย่างเป็นทางการผ่านมติกรรมการบริหารและก่อนจะผ่านกรรมการบริหารก็ต้องประกาศให้สมาชิกทราบอย่างกว้างขวางก่อน
ที่เป็นทางการที่พลังประชารัฐเขาออกไปแถลงการจำได้ไหม
ค่ะรายชื่อสี่รัฐมนตรีชุดเดิมของพลังประชารัฐอันนี้เป็นไปตามมติกรรมการบริหารพรรค
แต่
ถ้ามีคนอื่นไปเสนอชื่อบุคคลเป็นรัฐมนตรีโดยไม่ใช่มติของกรรมการบริหารพรรคถึงแม้จะทำได้ในนามส่วนตัว
แต่
มันจะมีปัญหาว่าเป็นการทำผิดวินัยพรรค
และ
ผิดจริยธรรมของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองหรือไม่
จริยธรรม แปลว่าไอ้ ไม่ทันว่าต่อสิ
คือคุณสมชัยเนี่ยบอกว่าการเสนอชื่อบุคคลที่ไม่ได้เป็นไปตามมติพรรคเนี่ยเสี่ยงต่อการถูกยื่นตีความส่งเรื่องให้ปปช.วินิจฉัยเรื่องความผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง
ประเด็นก็คือแสวงหาประโยชน์ส่วนตัว
นำไปสู่การถอดถอนตัดสิทธิการเมืองตลอดชีวิตได้ค่ะ
อ่ะแล้วพ่วงไปถึงกรณีประชาธิปัตย์ด้วยถ้าเป็นไปตามข่าวลือเนี่ย
ค่ะ
ว่ายังไงน้องไบรท์ กรณีประชาธิปัตย์เกิดไปเสนอชื่อคนเป็นรัฐมนตรี
โดยไม่ผ่านมติกรรมการบริหารประชาธิปัตย์ก็จะเสี่ยงถูกยื่นตีความเช่นกัน
เด้งที่สามกรณีพรรคแกนนำซึ่งในกรณีนี้หมายถึงพรรคเพื่อไทย
ที่ไปรับรายชื่อจากบุคคลอื่นที่ไม่ใช่มติของพรรคการเมืองนั้นๆนะคะเสร็จแล้วก็ไปแต่งตั้งเป็นครม.ก็มีความเสี่ยงเหมือนกันที่จะถูกยื่นเอาผิดข้อหาฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง
เอ่อ เอ่อ ก็คือไม่ผ่านกรรมการบริหารที่ถูกต้องแต่ยังเสนอเป็นรัฐมนตรีเข้าข่ายสมรู้ร่วมคิด
ค่ะ
มีถูกมีสิทธิ์จะถูกยื่นตีความผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงให้ระวังด้วย ท่านผู้ชม อันนี้ด่านที่หนึ่ง ด่านต่อมาเมื่อวานนี้มีรายงานข่าวตรงกันในสื่อหลายสำนักเมื่อวันที่สิบเก้าสิงหา มีคนไปร้องไม่เปิดเผยชื่อ ร้องกับกรรมการการเลือกตั้งให้ยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญ ล้อกรณียุบพรรคก้าวไกลเลย
ก็คือขอให้ศาลรัฐธรรมนูญมีคำสั่งยุบพรรคเพื่อไทยค่ะ
อ้างว่ายังไง
อ้างคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญกรณีของคุณเศรษฐาอดีตนายกที่ไปตั้งคุณพิชิตชื่นบานเป็นรัฐมนตรีไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์แล้วก็ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรง
อืม ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยไปเมื่อสิบสี่สิงหา เอกสารผู้ร้องระบุว่าหลักฐานมันมีแล้วในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะซึ่งมันเป็นหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกชี้นำกิจกรรมของพรรค ประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรค
อันนี้คงจะหมายถึงอย่างที่เคยนำเสนอในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญจำได้ไหม
ค่ะ
อาที่อ้างว่า คุณเศรษฐา ตอนแรกไม่ได้เสนอชื่อคุณพิชิตแล้ว แต่ตอนหลัง ไปพบกับบุคคลคนหนึ่ง
ที่เป็นหัวหน้าทีมกฎหมายของบุคคลนั้น
อ่าซึ่งคุณพิชิตเป็นหัวหน้าทีมกฎหมายของบุคคลคนนั้นใครก็อ่านรู้ว่าหมายถึงคุณทักษิณ
ค่ะ
แล้วก็ออกมาเสนอตั้งคุณพิชิต คำร้องเนี่ยระบุว่ายังไง
บอกหลักฐานคำวินิจฉัยเนี่ยเชื่อได้ว่าพรรคเพื่อไทยยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิกชี้นำกิจกรรมของพรรค
อืม
ประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรคเพื่อไทยแสดงออกในหลายเหตุการณ์ถึงการให้การยกย่องให้ความสำคัญให้การใกล้ชิดให้การต้อนรับให้สัมภาษณ์สื่อยอมรับการชี้นำจากนายทักษิณ
มีหนำซ้ำตอนที่มีการจัด งานของพรรคเพื่อไทยเนี่ย
มีวิดีโอที่คุณทักษิณชี้นำแนวทางไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมใหม่
ที่คุณทักษิณเคยพูดไงเพื่อไทยไม่ใช่อนุรักษ์นิยมใหม่แล้วยังไงนะ
อ่า แล้วก็ไปชี้นำการปฏิบัติตนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยเอามาเปิดในที่ประชุมใหญ่สามัญประจำปีหกเจ็ด
ที่ให้โอวาทอย่างนั้นใช่ไหม
ภายใต้การรู้เห็นของกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยซึ่งผู้ร้องเนี่ยเขาบอกเป็นการกระทำที่ขัดต่อพรปพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบแปด มาตรา ยี่สิบเก้า
เพราะฉะนั้น ขอให้กกตส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญให้
ยุบพรรคเพื่อไทยค่ะ
อ่ะ ยังไม่จบหรอก เดี๋ยวยังมีอีกหลายเรื่อง ที่รออยู่ เรียกว่าเข้ามาถึงเนี่ยคำร้องรออยู่เพื่อให้ถอดถอนกันจรวันกันทีเดียวเดี๋ยว